สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้เช้าของวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกเจ็ด เนาะแม่เพ็ญมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องคือเก่าค่ะ กาคลิปนี้แม่เพ็ญจะมาตามแนวทางลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนาของสี่เซียนให้กับ เอฟ ซี ทางช่องได้เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าบ้านคือเก่าเนาะ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นมื้อนี้รอผลเนาะค่ะ เอฟ ซี รอผลบ่าย อ่า บ่ายจากโมงค่ะ เอฟ ซี บ่ายสามสี่สิบสองนาทีเนาะ รอผลค่ะแม่เพ็ญกามีแนวทางลาวพัฒนาของสี่เซียนมาฝากมาตอน เอฟ ซี แล้วค่ะ คลิปต่อไปก็จะเป็นมีแนวทางของฮานอยของสี่เซียนเนาะ มาเบิ่งตัวเลขผลงานแนวทางเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ แล้วค่อยไปตามเอาตัวเลขของมื้อนี้เนาะ อ่ะ มาเบิ่งค่ะ เอฟ ซี เอาลูกชิ้นมานอนอะไรอยู่ตรงนั้น ทำคลิปหน้าบ้านเนาะ เพราะว่าพี่ประหัตเพิ่นทำอยู่ในบ้านค่ะ เปลี่ยนกันเนาะ เพิ่นบ่อยากรบกวนเพิ่น เพราะว่าไม่เพิ่นไม่เพิ่นช่องแม่เพ็ญบ่สำคัญดอกค่ะ ช่องเพิ่นสำคัญ เพราะว่าเป็นเลขของรัฐบาลไทยเนาะ เพิ่นต้องส่งส่งลงให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เร็วๆทันใจค่ะ อ่ะ มาเบิ่งผลงานแนวทางลาวพัฒนาของสี่เซียนกันก่อนเนาะ เลขหกตัววันที่สิบสามกันยายนสองห้าหกเจ็ดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ เลขหกตัวออกที่สี่แปดหนึ่งหกสี่เจ็ดแล้วก็แปดหนึ่งหกสี่เจ็ด สี่ตัวหนึ่งหกสี่เจ็ด สามตัวบนหกสี่เจ็ด สองตัวบนสี่เจ็ด และสองตัวล่างก็คือหนึ่งหกนั่นเองเนาะเนี่ยเบิ่งค่ะ ของเซียนเชียง เอ่อ ของเซียน ของเซียนโคราชเนาะ เอฟ ซี เนาะ จะเว้าผิดเว้าถูกอยู่นั่นล่ะ เซียนโคราชให้มาวิ่งรูดเก้าตัวเดียว บอมานะคะ หลุดค่ะ ส่วนของเซียนอุดรให้วิ่งรูดศูนย์กับหก หกมาลางเนาะ จับคู่บ่เข้านะคะ เอฟ ซี เพิ่นจับคู่หกเจ็ดเลขออกสี่เจ็ดเนาะ แต่ทั้งหน้าหนึ่งหกค่ะเนาะ ส่วนของพี่ประหัตหนึ่งกับศูนย์หนึ่งมาแต่ว่าบ่มีหนึ่งหกเด้อเนาะบ่เข้าค่ะ จับคู่วิ่งรูด วิ่งรูดเข้าตัวเน้นอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนของเซียนเชียงใหม่สี่กับหกเข้าทั้งสองตัวเลยเนาะสี่มาบนหกมาล่าง จับคู่เข้าที่หกหนึ่งหรือว่าหนึ่งหกล่างของลาวพัฒนางวดที่แล้วนะเนาะอ่ะได้แล้วค่ะ เอฟ ซี มาเอาตัวเลขของวันที่สิบหกกันต่อเลยวันนี้ลาวพัฒนาเนาะเจ้าแรกก็คือของพี่ประหัตเนาะให้วิ่งรูดบนล่างเก้าตัวเดียววันนี้ จับคู่ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เน้นที่เก้าหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ส่วนชุดสามตัวสี่เก้าศูนย์เอ่อสี่เก้าหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เนาะชุดสามตัวสี่เก้าหนึ่งค่ะของพี่ประหัตค่ะ วิ่งรูดบนล่างหนึ่งเม็ดเดียวเนาะวันนี้ส่วนงวดที่แล้วให้วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์มาตัวรองเนาะค่ะมาหนึ่งค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าส่วนงวดนี้ให้วิ่งรูดที่เก้าตัวเดียว จับคู่ที่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่เนาะเน้นชุดสองตัวก็คือเก้าหนึ่งส่วนชุดสามตัวก็คือสี่เก้าหนึ่งเม็ดเดียวนะคะของพี่ประหัตค่ะ <coughs> อ่ะได้แล้วเนาะของพี่ประหัตมาเอาต่อค่ะของเซียนอุดร วันนี้เซียนอุดรให้วิ่งรูดที่หนึ่งกับสามเนาะตัววิ่งตัวรูดก็จะเน้นไปที่หนึ่งรองสามจับคู่ที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามเก้าเน้นหนึ่งศูนย์เม็ดเดียวนะคะเนาะเน้นที่หนึ่งศูนย์เม็ดเดียวค่ะส่วนชุดสามตัวเก้าหนึ่งศูนย์เนาะชุดสามตัวเก้าหนึ่งศูนย์เสียงไดน้ำเด้อค่ะเสียงดังอยู่ข้างๆนี่แหละเนาะปั๊มน้ำอยู่ข้างๆนี่ค่ะข้างบ้านอ่ะส่วนเมื่อวานเออส่วนเมื่อวานส่วนวันที่สิบสามที่ผ่านมางวดที่แล้วเซียนอุดรให้เน้นศูนย์รองหกเนาะตัววิ่งตัวรูดมาตัวรองแต่ว่าจับคู่บอเข่าเด้อจ้ะเนาะจับคู่บอเข่าตัววิ่งตัวรูดมาอยู่นะคะส่วนวันนี้เน้นวิ่งรูดที่หนึ่งรองสามจับคู่ที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า สามศูนย์ สามเก้างวดนี้ชุดสองตัวเน้นที่หนึ่งศูนย์เม็ดเดียวชุดสามตัวก็คือเก้าหนึ่งศูนย์นะคะ ได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาของ อ่า พี่พหัสแล้วก็เซียนอุดรกันก่อนเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ วันนี้แม่เพนก็ ขอให้ทุกคนโชคดีกันทั่วหน้าเด้อเนาะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางรัฐบาลไทย ฮานอย หรือว่าลาวพัฒนาเนาะก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ อ่ะแคปหน้าจอได้หรือยังคะ ได้แล้วก็ไปต่อกันที่ ของเซียนโคราช ลาวพัฒนาวิ่งรูดที่แปดกับสี่เน้นแปดรองสี่ค่ะ จับคู่ชุดเน้นแปดหนึ่งแปดสอง แปดหกแล้วก็ชุดรองสี่หนึ่งสี่สองสี่หกนะคะ ของเซียนโคราชเนาะ ส่วนงวดที่แล้ว ให้มาวิ่งรูดเก้าตัวเดียวหลุดบอมาเลยเนาะ ส่วนงวดนี้ให้ แปดกับสี่เน้นแปดรองสี่ จับคู่ชุดเน้นแปดหนึ่งแปดสองแปดสามชุดรองสี่หนึ่งสี่สองแล้วก็สี่หกนะคะของเซียนโคราชค่ะ ได้แล้วก็ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่กันเลยเนาะ เซียนเชียงใหม่วิ่งรูดที่เก้ากับศูนย์วันนี้เน้นเก้ารองศูนย์จับคู่ที่เก้าหนึ่งเก้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์หกเนาะ งวดนี้เน้นที่เก้าหนึ่งเม็ดเดียวนะคะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วนชุดสามตัวให้มาหกเก้าหนึ่งเม็ดเดียวค่ะเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ ส่วนงวดที่แล้ว ส่วนงวดที่แล้วให้มาสี่กับหกตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่างเลยเนาะสี่มาบนหกมาล่างเนาะ ก็เลยจับคู่เข่าหนึ่ง ก็คือหกหนึ่งล่างนั่นเองเนาะของเซียนเชียงใหม่ ส่วนงวดนี้ให้วิ่งรูดที่เก้ารองศูนย์นะเด่นที่เก้ารองศูนย์เนาะ จับคู่เก้าหนึ่งเก้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์หกเน้นให้เก้าหนึ่งเม็ดเดียว ชุดสามตัว หกเก้าหนึ่งนะคะ ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องมาแคปหน้าจอเอาของสองเซียนนะคะ แคปหน้าจอจ้ะ ลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนาของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่วันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเนาะค่ะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตและครอบครัวของทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ